ฉะนั้น ในโอกาส
สวัสดีครับวันนี้พบกับ จ่าเชษฐ์หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ
เพื่อประโยชน์แก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
วันนี้เราได้ ผ่านประตูการคัดกรองไปแล้วครับก็
อาตมาภาพอยากจะขอยก
เข้าสู่บริเวณด้านในของ
สามประการ
จุดสักการะ
ซึ่งเป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้ๆนำมาให้ท่าน
พระเกี้ยวแก้วนะครับ จุด เราจะได้ดอกไม้ ฟรีแล้วก็ได้คำกล่าวสักการะนะครับดูให้
พินิจพิจารณา ว่าเป็นเช่นนี้ สัจธรรมทั้งสามประการนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายจะปรากฏในชีวิตของเรา
บริเวณด้านหน้าเราก็จะเป็น
เมื่อเราเกิดมาบนโลกนี้
ที่ประดิษฐานของพระเขี้ยวแก้วนะครับ
จะ หนีไม่พ้นคือสัจธรรมคือความจริงสามประการดังจะกล่าวต่อไปนี้
ก็จะมี
ประการแรกนั้น
เราจะให้ดู
เมื่อชีวิตคนเราได้เกิดมาบนโลกนี้วินาทีแรก
บริเวณโดยรอบนะครับผม อ่ะ
เราจะพบกับสภาวะธรรมอย่างหนึ่ง เป็นสภาวะที่เข้ามาเบียดเบียนเข้ามาบีบคั้นเข้ามาทำให้ชีวิต ทำให้ร่างกายของเราอันน้อยนิดนี้อยู่ได้ยากท่านสาธุชนทั้งหลาย เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเกิดมาแล้ว ต้องพบกับความร้อนต้องทนกับความหิวความ
ก็จะให้ดู
กระหาย
บริเวณโดยรอบนะครับ
ความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนานาเราจึงจะสามารถมีชีวิตดำรงอยู่ได้บนโลกนี้
ก็จะมีจุด ต่างๆครับ รวมสวดมนต์
สภาวะธรรมดังกล่าวนั้นไม่มีใครปรารถนา
ครับ อันดับแรกเราจะเข้าไปที่
ไม่มีใครต้องการเพราะว่าเป็นสภาพที่ลำบาก
สักการะ
เป็นสภาพที่เบียดเบียนชีวิตของเรา สัจธรรมดังกล่าวท่านเรียกว่าทุกขตา ทุกขตาคือความเป็นทุกข์นั่นเอง
ครับดูสวยงามครับ
เป็นสภาวะธรรมที่เราเกิดมาแล้วต้องพบต้องเจอเป็นประการแรก
โดยรอบประดับด้วยดอกไม้ กลางคืนน่าจะเป็น มีไฟมี
ในชีวิตในร่างกายของเราอย่างแน่นอน
แสงไฟที่สวยงามนะครับ
ประการที่สองเมื่อเราทนต่อความทุกข์ ประสบกับความทุกข์มาแล้วรับความลำบากแล้ว
ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิป
ในชีวิตของเรานั้นยังไม่จบสิ้น
จ่าเชษฐ์หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ
ยังไม่เพียงพอ
ให้ท่านสุขภาพร่างกาย
สิ่งที่จะตามมากับ
เราจะไม่พยายามไปถ่ายหน้าของบุคคลอื่นนะครับ
ทุกข์ อย่างแน่นอน
พยายามไปติด
คือการพลัดพรากการแปรเปลี่ยนการแปรผันในชีวิตในร่างกายของเรา
จะมี คณะสงฆ์บุคคล ทั่วไป
เราจะสังเกตเห็นได้ว่า
เราจะอยู่ในความสงบ
เกิดขึ้นมาเริ่มแรกเป็นทารกตัวเล็กๆ
สุภาพเรียบร้อยนะครับไม่ แสดงกิริยาอาการ
พอได้สิ่งบำรุงบำเรอเข้าไปในร่างกายของเราแล้ว
ที่มันแสดงออกในทางที่ไม่ดีนะครับ
ก็จะเลอวัยเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่
ต้องให้ความเคารพพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับผม
และก็แก่ชราภาพไป
อ่า
สภาพทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเรานี้หรือว่าในร่างกายของบุคคลอื่น
คลิปนี้อาจจะประมาณสัก
เราจะสังเกตเห็นว่า
ห้าถึงสิบ
ไม่คงที่ไม่ถาวรไม่มั่นคงแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
นาทีนะครับ
จากผิวหนังที่เคยเต่งตึงก็จะเหี่ยวย่นไป จากดวงตาที่เคยสดใสก็จะขุ่นมัว
ประชาชนก็จะมา
สิ่งต่างๆในร่างกายของเรานี้แปรเปลี่ยนไปทุกขณะทุกวินาที
สักการะเดินวนโดยรอบนะครับ น่าจะประมาณสามรอบ
บางครั้งเราสามารถสังเกตเห็นได้
อันนี้เราจะมา
บางครั้งเราก็สังเกตเห็นไม่ได้
อธิษฐานก่อนครับ
นี้เป็นสภาพที่เรียกว่าอนิจจตา
ถอดรองเท้าไหม
หรืออนิจจังนั่นเอง ซึ่งเป็นสัจธรรมประการที่สอง
อ่าโดยรอบ
ที่ตามมากับความทุกข์ ประการสุดท้ายนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย
ต้องถอดรองเท้านะครับจุดเส้นสีแดง
เรารู้กันดีว่า ร่างกายของเราตัวตนของเรานี้ ประกอบขึ้นมาจากธาตุทั้งสี่ตามธรรมชาติ คือ ดิน
ไว้ก่อน
น้ำ ลม ไฟ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเป็นตัวเป็นตน สมมุติกันเป็นชื่อโน้นชื่อนี้ให้จดจำกันได้
รอบครับ
แต่เมื่อถึงคราวบั้นปลายท้ายชีวิตของเราแล้ว
ภาพจะไม่ชัดนะเพราะว่ากล้องเราคุณภาพไม่ดีต้องไปใกล้
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะ กล่าวคำสักการะก็ไปดู
ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ
เดินบนสามรอบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนดินไม่ว่าจะเป็นส่วนน้ำ
เดินบนสามรอบ อ่ะสักการะ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนลมส่วนไฟทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
ร่วมกันนะครับเอฟซีชาชิตสวน ร้อยเอ็ดนะครับให้ทุกท่าน
เมื่อถึงคราวที่เราสิ้นอายุขัยไปแล้ว
ได้รับ กุศลร่วมกันนะครับท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ
ก็กลับคืนสู่ธรรมชาติ เช่นดังคำกลอนสอนใจของโบราณบัณฑิตไว้ว่า
ก็ ตามนี้นะครับ
อันร่างกายเรานั้นเหมือนบ้านเช่า
นะโมสามจบนะครับนะโมสามจบ
เพียงแค่เราอาศัยได้หนึ่งครั้ง
อ่านะโมตัสสะภะคะวะโตโตสามจบนะครับ
เมื่อชีวิตสิ้นไปกายก็พัง
ก็
เรื่องทุกอย่างจะเป็นเช่นตำนาน
ก็เดี๋ยวเราจะไป เดินแล้วก็
ดินสู่ดิน น้ำสู่น้ำตามวิสัย
อธิษฐานไปด้วยนะครับ อธิษฐานไปด้วยเราเราขออนุญาตกราบ
ไฟสู่ไฟลมสู่ลมผสมสาร
กราบแป๊บหนึ่งครับ
ไม่เหลือเราไม่เหลือเขาหรือตัวท่าน เพียงแค่ผ่านอนิจจังอนัตตา ถึงยศถายิ่งใหญ่ ในโลกนี้ ถึงแม้มีทรัพย์สินมหาศาล ถึงจะมีบุญมากน้อยคอยบรรดา ไม่ต้านทานความตายได้เลย ดังเช่นคำกรบทนี้ ร่างกายของเรานี้เปรียบเสมือนบ้านเช่าหลังเล็กๆหลังหนึ่งเท่านั้น ที่เราเกิดมาแล้วได้เช่าได้อาศัยเขาอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว หาความถาวรหาความมั่นคงไม่ได้เลย สิ่งของทั้งหลายที่มีอยู่ประจำบ้านเช่านั้นไม่ใช่ของเรา เมื่อเราเดินออกจากบ้านเช่า ย้ายออกจากบ้านเช่า เราไม่สามารถจะหยิบจะถือไปได้
รองเท้าไหม
นอกจากของของตน ดัง เช่นเดียวกัน
ใส่รองเท้าได้
เมื่อวันใดที่เราตายไปจากโลกนี้ สิ่งของทั้งหลายที่เราดิ้นรนหากันมาไขว่คว้ากันมา ไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ไม่ว่าทรัพย์สมบัติต่างๆ แม้กระทั่งบุคคลที่เรารักที่เราหวงแหนในชีวิตของเรานั้น เราไม่สามารถ
อ่า
จะหยิบจะถือไปได้ และบุคคลที่ยังอยู่เบื้องหลังก็ไม่ อยากที่จะตามเราไป
คลิปนี้ ทุลักทุเลนะไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา
ในสู่ภพภูมิหน้า เพราะว่าการเดินทางสู่ภพภูมิหน้านั้น เราไม่รู้ว่าจะลำบากหรือจะสบาย สิ่งเดียวที่เป็นสมบัติที่จะติดตัวเราไปได้อย่างแน่นอน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสพุทธภาษิตไว้ว่าสยังกตานิปุญญานิ
แล้วก็จะเดิน บน
ตังมิตตังสัมปราย
สามรอบนะครับสามรอบสามรอบ
ซึ่งแปลความว่าบุญกุศล อันบุคคลกระทำไว้ด้วยตนเองนั้น
สาธุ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 
จะเป็นมิตรเป็นสหาย
ยัดร้านขออยากบันทึกภาพนะครับ
ผลอานิสงส์
ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดังที่เราได้ยินได้ฟัง มาบ่อยๆว่าดังนี้
สะ
นี้เป็นที่
ทัสสกากา
ที่เราท่านทั้งหลาย
สะตัสสนิกาธนา อา ภะมุสาริกาตัง
ใน
นามามิหัง
คาถาใน
เจวะ ตา สะ เราจะอ่านเป็นคำแปลเป็นภาษาไทยดีกว่าง่ายง่ายต่อการ กล่าวนะครับเราไม่ค่อยถนัดภาษาบาลี ก็พระบรมสารีริกธาตุอันเป็นมงคล แก่ชาวโลก นำมาแล้วจากประเทศจีน ข้าพเจ้านาย สุรเชษฐ์สุจันดี เอฟ ซี จ่าสุรเชษฐ์สุนภูมิทุกท่าน ที่รับชมรับ ฟังนมัสการพระศรีคราชนี้ด้วยเสียงกล่าวเมื่อข้าพเจ้านมัสการ พระรัตนตรัยที่ควรนมัสการด้วย ส่วนเดียวเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าและสุขจันดีครอบครัว นับได้รับของบุญในไพศาล บิดามารดาด้วยอานุภาพแห่งการ นมัสการพระรัตนตรัยนั้น จงเป็นผู้ปราศจากอันตรายเถิดนะ สาธุ
เราเป็น
แล้วก็จะเดินบนให้ครบสามรอบนะครับ เอฟ ซี ให้ได้สามรอบร่วมกันนะครับ
เราควรระลึกนึกถึงบุญคุณท่าน
เดิน
และดำรงตนด้วยความ เป็นต่อตน มีประการไหนการดำรงตน
เรา เราในขณะเดินเราจะ ตั้งจิตภาวนา ให้สงบนิ่งอธิษฐานพุทโธก็ได้ครับง่ายๆนะพุทโธพุทโธ
มี
ตั้งจิตแน่วแน่ในพระรัตนตรัยนะครับ
ที่จริง ท่านเรียกว่า
สิบท่านอยู่ให้ครบสามรอบนะครับ
ชีวิตในร่างกาย นั้น ท่านกล่าวว่าความตายนั้นไม่มี ความตายไม่มีขอบเขตที่กำหนด ความตายไม่จำกัดวันเวลา ความตายไม่นำพาเรื่องของเรา ความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้น ความตายไม่สำคัญ
อ่า
ความตายไม่มีแบบอย่าง
นี่ก็ครบรอบที่หนึ่งนะครับ
การต่อสู้
รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่ง
นี้เป็นบทโบราณสติ
ก็อธิษฐาน
ที่จะสร้างความประมาทความระเริงในชีวิตในร่างกาย
ไปเรื่อยๆครับพุทโธในใจ นึกถึง
หายไปไหนร่างกาย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ
ชีวิตเป็นเราเกิดมาบนโลกนี้ชีวิต
สำหรับประวัติ การ พระบรม สารีริกธาตุเนี่ย ก็จะ ด้าน บริเวณด้านข้างนะครับ อากาศถ้ามาช่วง ก็จะมีเต็นท์นะครับใครที่ ใส่ชุดขาวนะครับเดินมาปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งมีจุดให้บริการนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ครับก็จะเดินเสร็จแล้วก็อาจจะดูเดินดูโดยรอบ ไม่มี ตำรวจนะครับ เขาข้างบนจะเป็นที่สงวนนะครับ ที่เป็นพรมสีแดง สำหรับ พระภิกษุสงฆ์หรือ บุคคลสำคัญเท่านั้นนะครับที่จะขึ้นไปได้นะครับพระภิกษุสงฆ์ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดา สามัญนะครับเราก็จะ เดินอยู่ด้านล่างนะครับผม อนุญาตขึ้นไปนะครับจะมีเจ้าที่ดูแล ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ จะเดินไม่เร็วนะครับเดินประมาณ พอดีพอดีนะครับก้าว สำรวมนะครับ ก็ ท่องไปพุทโธไปในใจ พุทโธ โธนึกถึงคุณงามความดีของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ผลงานของพระมาไตร แล้วก็ เข้าสู่ รอบที่สองแล้วครับรอบที่สองแล้ว นี่ก็จะมา สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับ สำหรับ ก็จะมี ร่มให้บริการนะครับ สำหรับ ใครที่ สู้แดดไม่ไหว มีร่มบริการด้านนอก เรา รอบที่สองเลยนะครับรอบที่สองแล้ว พุทโธพุทโธนะครับ แล้วก็ ในช่วง คน การจะมาก็เลือกวันครับอาจจะมีตอนเย็นคนเยอะ ตอนเช้าอาจจะ อากาศมันร้อนนะครับคนจะไม่ค่อย ท่านไทยที่สะดวกมาช่วงช่วงไหนก็ ให้บริหารเวลาตัวเองนะครับ ที่จุดสนามหลวงครับ ก็ว่าจะมีแค่ถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนี่ครับก็ มีเวลาอีกไม่นานนะครับ เราก็สู่ จะรอบที่สามแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี จ่าเชษฐ์หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับทุกคนทุกท่านที่รับชม นะ รับชมรับฟังบรรยากาศการมา สักการะ พระบรมสารีริกธาตุ ด้านบนก็จะมี มีพระ พระน่าจะจากประเทศ ประเทศจีนนะครับท่านนั่งเฝ้า ตั้งเฝ้าตลอดเวลานะครับ ตั้งเฝ้า นะ อ่าก็จะเข้าสู่รอบที่สามแล้วนะครับ แล้วก็จะมา คลิปนี้ก็ขอทุกท่าน ที่ดูคลิปว่าสุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานเอานะครับ สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมเหตุตามปัจจัยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผ่านก็ครบสามรอบแล้ว นะได้ เอฟ ซี ดูมุมใกล้ๆ อันนี้ก็สวัสดีครับ